สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หลายวันนี้เรามีแต่ข่าวประเทศเราพังงาดเป็นม้ามืดด้านการค้า แต่วันนี้ครับ ข่าวข้ามพรมแดนจากเขมรทำเอาหลายคนของขึ้นกันระดับชาติ โลกยุคนี้แค่โพสต์เดียวก็ลุกเป็นไฟได้ และนี่คือดราม่าล่าสุดที่จุดชนวนความเดือดไทยกัมพูชาแบบเต็มข้อ ประเด็นเริ่มจากกรณีธี โสวันทา อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดบันทายมีชัย ประเทศกัมพูชา ที่ดันไปโพสต์ข้อความแรงพาดพิงประเทศไทย เรื่องมันเริ่มขึ้นหลังสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงพระราชทานเสื้อกันหนาว 8,201 ตัว และรองเท้า 6,276 คู่ ให้ทหารแนวหน้าชายแดนเพื่อบำรุงขวัญช่วงฤดูหนาว เป็นพระเมตตาล้วนๆ ไม่มีการเมือง ไม่มีนัยซ่อนเร้น แต่แล้ววันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ธี โสวันทากลับหยิบเรื่องอันเป็นมงคลนี้ไปแซะในเชิงว่า พระเทพบริจาคเสื้อกันหนาวให้เท่าไหร่ ทหารไทยก็มีแค่นั้น กองทัพไทยไม่มีเยอะ เรียกได้ว่าโยงผิดทิศผิดทางแบบสุดลิ่มทิ่มประตู และนี่คือประเด็นใหญ่ครับ การเอาคุณค่าทางจิตใจอย่างการพระราชทานไปตีค่าในเชิงวัดกำลังพล หรือสวัสดิการกองทัพ มันคนละโลก ชาวเน็ตไทยเลยเดือดจัด เพราะนี่มันไม่ใช่การเมือง แต่เป็นเรื่องขวัญกำลังใจ และคือความผูกพันลึกซึ้งของคนไทยทั้งประเทศ แต่เรื่องไม่หยุดแค่โพสต์เดียวครับ ชาวเน็ตกัมพูชาบางส่วนเข้ามาเติมเชื้อไฟกันแบบจัดหนัก มีทั้งทหารไทยโดน BM-21 บึ้มหมดแล้ว ประเทศไทยทำได้แค่อวด อยากได้แผ่นดินเขมรมา 100 ปี เรียกว่ามั่วซั่ว สาดใส่กันไม่ลืมหูลืมตา ข้อมูลเท็จล้วนๆ และสะท้อนความขัดแย้งเก่าแก่ที่พร้อมลุกได้ทุกเมื่อในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตไทยก็ไม่รอช้า สวนกลับแบบเดือดเต็มสูบ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การแซะกองทัพ แต่เป็นการล่วงละเมิดสถาบัน ซึ่งเป็นจุดที่อ่อนไหวที่สุดของคนไทย ความเคารพต่อสถาบันคือเส้นแดงที่ไม่ควรมีใครก้าวข้าม เสียงตอบโต้ไทยเลยไปในทิศทางเดียวกัน การพระราชทานคือพระเมตตา ไม่ใช่รายงานกำลังพล ไทยเลยโต้กลับด้วยข้อมูลจริง ความเข้าใจที่ถูกต้อง และเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของชาติอย่างมีเหตุผล เหตุการณ์นี้สะท้อนภาพใหญ่ว่า ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในยุคโซเชียลนั้นเปราะบางมาก แค่โพสต์เดียวก็ลุกเป็นไฟได้ เพราะพื้นฐานประวัติศาสตร์และชาตินิยมของทั้งสองชาตินั้นละเอียดอ่อนสุดๆ ธี โสวันทาในฐานะอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดบันทายมีชัย และอินฟลูเอนเซอร์ มีอิทธิพลต่อความคิดของคนกัมพูชา การใช้ตำแหน่งสร้างความแตกแยกแบบนี้คืออันตรายสุดๆ ไม่ใช่แค่ทำให้ประชาชนสองประเทศทะเลาะกัน แต่ยังกดดันรัฐบาลทั้งสองฝ่ายที่พยายามรักษาความสัมพันธ์ดีๆ เอาไว้ด้วย ทั้งหมดนี้ยังฉายชัดถึงความต่างทางวัฒนธรรม ไทยมองการพระราชทานเป็นความรักความผูกพัน แต่ถ้าอีกฝ่ายไม่เข้าใจ ก็อาจตีความแบบผิดฝั่งไปไกลแบบที่เห็นนี่แหละครับ และบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือโพสต์ของธี โสวันทาเป็นตัวอย่างชัดเจนว่า การใช้โซเชียลโดยขาดความรับผิดชอบ สามารถสร้างความแตกแยกระดับประเทศได้จริงๆ การเอาคุณค่าทางจิตใจไปเล่นในเชิงกำลังพล คือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ร่วมกันมานานแล้ว สุดท้ายนี่คือบทเรียนว่าในยุคดิจิทัล ทุกคำพูดต้องมีวิจารณญาณและความรับผิดชอบ โดยเฉพาะเมื่อแตะประเด็นละเอียดอ่อนระหว่างประเทศ สวัสดีครับ